การศึกษาเป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างและพัฒนาความรู้ ความคิด ความประพฤติ และคุณธรรมของบุคคลในสังคม
การศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน สี่ ด้าน หนึ่ง มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง สอง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง สาม มีงานทำ มีอาชีพ สี่ เป็นพลเมืองดี พระบรมราโชบายด้านการศึกษา สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล
โรงเรียนอนุบาลตระการพืชผล ตั้งอยู่หมู่ที่ แปด ตำบลขลุ อำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี ปัจจุบันเปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง จนถึงระดับประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียนจำนวน หนึ่งพันหก คน บุคลากรทางการศึกษา ห้าสิบแปด คน ครูชาวต่างชาติ ห้า คน โรงเรียนอนุบาลตระการพืชผล ได้น้อมนำศาสตร์พระราชา สู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน โดยยึดหลักการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน และได้มุ่งพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา โดยยึดหลักพวกเราขอดูแลลูกหลานของทุกท่าน ด้วยจิตวิญญาณความเป็นครู โดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง เรียนที่โรงเรียนอนุบาลตระการพืชผลยุคใหม่ อนาคตกำหนดได้ โดยมีเป้าหมายมุ่งสู่การจัดการศึกษายุคใหม่ ที่สามารถตอบโจทย์ด้านการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนอนุบาลตระการพืชผล ต้องเป็น Hub Education for All เป็นสถานศึกษายุคใหม่ ที่สามารถจัดการศึกษาเพื่อสร้างทุนมนุษย์ที่สมบูรณ์ให้กับสังคม ภายใต้วิสัยทัศน์ ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนอนุบาลตระการพืชผล เป็นสถานศึกษาแห่งการเรียนรู้ยุคใหม่ ก้าวไกลสู่สากล บนพื้นฐานความเป็นไทย โดยน้อมนำศาสตร์พระราชา และพระบรมราโชบายด้านการศึกษา สู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน ปัจจุบัน บริหารงานโดย ดอกเตอร์บุญช่วยสายราม ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา พร้อมด้วยทีมบริหารที่มีคุณภาพ โดยเน้นการมีส่วนร่วมทุกภาคส่วน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนอนุบาลตระการพืชผล พร้อมด้วยคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะครู ผู้ปกครอง นักเรียน และทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ได้พร้อมใจกันดำเนินงาน ขอรับการประเมินสถานศึกษา เพื่อขอรับรางวัลพระราชทาน ระดับก่อนประถมศึกษาขนาดกลาง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีผลการดำเนินงานดังนี้
เรียนเชิญคณะทำงานทุกท่าน ได้รับชมผลการดำเนินการในด้านที่หนึ่งได้เลยค่ะ
ด้านที่ หนึ่ง คุณภาพเด็ก โรงเรียนอนุบาลตระการพืชผล จัดการศึกษาปฐมวัยสำหรับเด็กปฐมวัย อายุ สามถึงหก ปี มุ่งเน้นความสำคัญของพัฒนาการแบบองค์รวมทั้ง สี่ ด้าน ได้แก่ ด้านร่างกาย ด้านอารมณ์จิตใจ ด้านสังคม และด้านสติปัญญา มีคุณธรรม จริยธรรม วัฒนธรรม ทักษะชีวิตในการดำรงชีวิต ซึ่งเป็นการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ที่เน้นเด็กปฐมวัยเป็นสำคัญ เพื่อให้เด็กปฐมวัยสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างเป็นสุข ภายใต้คำว่า ดี เก่ง มีสุข มีทักษะชีวิตเหมาะสมตามช่วงวัย โดยได้จัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพเด็กปฐมวัย ดังนี้ หนึ่งจุดหนึ่ง พัฒนาการทางด้านร่างกาย โรงเรียนอนุบาลตระการพืชผล ส่งเสริมให้เด็กปฐมวัย มีพัฒนาการทางด้านร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง มีน้ำหนักส่วนสูงตามเกณฑ์มาตรฐาน โดยจัดอาหารกลางวัน และดื่มนมเพียงพอ มีการบันทึกจัดอาหารกลางวัน การแปรงฟัน การตรวจสุขภาพของเด็กอย่างสม่ำเสมอ โดยครูประจำชั้นตรวจสุขภาพเด็กอย่างต่อเนื่อง จัดประสบการณ์ส่งเสริมสุขภาพและการออกกำลังกาย เช่น กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ กิจกรรมกลางแจ้ง กิจกรรมกีฬาสี เป็นต้น นอกจากนี้ยังฝึกให้เด็กมีสุขนิสัยในการดูแลรักษาความสะอาดของตนเอง เช่น ล้างหน้าแปรงฟัน ใช้ห้องน้ำห้องส้วมอย่างถูกวิธี นอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอ โดยครูจัดทำแบบสรุปพัฒนาการด้านร่างกายของเด็กอย่างเป็นระบบ จากกิจกรรมและโครงการที่โรงเรียนได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้เด็กมีพัฒนาการด้านร่างกายในระยะเวลา สาม ปีย้อนหลัง ดังนี้ จากกราฟ พบว่าพัฒนาการด้านร่างกายในภาพรวมของเด็กปฐมวัย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีพัฒนาการด้านร่างกายคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสามจุดสองสี่ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสามจุดเจ็ดห้า และปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสามจุดเก้าศูนย์ ซึ่งสูงกว่าค่าเป้าหมายที่ทางสถานศึกษากำหนดไว้ หนึ่งจุดสอง พัฒนาการด้านอารมณ์จิตใจ โรงเรียนอนุบาลตระการพืชผล ส่งเสริมให้เด็กปฐมวัย มีความร่าเริงแจ่มใส มีความรู้สึกที่ดีต่อตนเองและผู้อื่น เด็กปฐมวัย รักการออกกำลังกาย ศิลปะดนตรี ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มีความมั่นใจในตนเอง กล้าแสดงออก ส่งเสริมให้เด็กปฐมวัยมีคุณธรรมจริยธรรม ซื่อสัตย์สุจริต มีเมตตากรุณา แบ่งปัน และช่วยเหลือเพื่อนในห้องและนอกห้องเรียน มีความรับผิดชอบต่อตนเองและผู้อื่น สังเกตจากการแสดงออกของเด็ก การเคลื่อนไหวร่างกาย การฟ้อนรำ เด็กปฐมวัยมีความสุข และเคลื่อนไหวร่างกายประกอบดนตรีได้อย่างคล่องแคล่ว จากการจัดกิจกรรมที่กล่าวมาข้างต้น ส่งผลให้เด็กปฐมวัยมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น แสดงออกพฤติกรรมอย่างมีความสุข ร่าเริงแจ่มใส มองโลกในแง่ดี ทำให้เด็กรู้สึกผ่อนคลาย มีความอ่อนโยนในจิตใจ จึงทำให้สามารถแสดงพฤติกรรมในเชิงบวกต่อบุคคลรอบข้าง ซึ่งเป็นการสร้างมนุษยสัมพันธ์ที่ดีกับบุคคลอื่น ส่งผลให้มีพัฒนาการในระยะเวลา สาม ปีย้อนหลัง ดังนี้ จากกราฟพบว่าพัฒนาการด้านอารมณ์จิตใจในภาพรวมของเด็กปฐมวัย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีพัฒนาการด้านอารมณ์จิตใจ คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสองจุดห้าหก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบห้าจุดสามหนึ่ง และปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบห้าจุดเก้าสาม ซึ่งสูงกว่าค่าเป้าหมายที่ทางสถานศึกษากำหนดไว้ หนึ่งจุดสาม พัฒนาการทางด้านสังคม โรงเรียนอนุบาลตระการพืชผล ส่งเสริมให้เด็กสามารถช่วยเหลือตนเองได้เหมาะสมกับวัย มีวินัยในตนเอง รับผิดชอบตนเองในการปฏิบัติกิจวัตรประจำวัน รับรู้และสร้างปฏิสัมพันธ์กับบุคคลและสิ่งแวดล้อมรอบตัว ยอมรับความเหมือนและความแตกต่างระหว่างบุคคล ระวังภัยจากคนแปลกหน้า ดูแลรักษาธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มีสัมมาคารวะ รักวัฒนธรรมและความเป็นไทย อยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข รู้จักเป็นผู้นำเป็นผู้ตามที่ดี และปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของสังคม ในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข โรงเรียนอนุบาลตระการพืชผล ได้ส่งเสริมให้เด็กปฐมวัย มีพัฒนาการด้านสังคม จากการจัดประสบการณ์ของครู ที่ส่งเสริมพัฒนาการของเด็กปฐมวัย โดยใช้กิจกรรมที่หลากหลาย ประกอบด้วย หนึ่ง การจัดประสบการณ์ ทำให้เด็กอนุบาล สามถึงหก ปี สามารถช่วยเหลือตนเองได้อย่างดีเยี่ยม สอง การนำโครงงานคุณธรรมระดับปฐมวัยมาใช้ เพื่อเป็นการฝึกการช่วยเหลือตนเอง สาม การเดินแถวเพื่อเข้าเรียนและกิจกรรมต่างๆ ส่งผลให้เด็กปฐมวัยสามารถช่วยเหลือตนเองได้ ไม่เป็นภาระของผู้อื่น ตามลักษณะที่พึงประสงค์และเหมาะสมได้อย่างดีเยี่ยม ส่งผลให้มีพัฒนาการในระยะเวลา สาม ปีย้อนหลัง พบว่าพัฒนาการด้านสังคมในภาพรวมของเด็กปฐมวัย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีพัฒนาการด้านสังคม คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบห้าจุดสองเจ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบหกจุดสามห้า และปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบหกจุดเก้าห้า ซึ่งสูงกว่าค่าเป้าหมายที่ทางสถานศึกษากำหนดไว้ หนึ่งจุดสี่ พัฒนาการด้านสติปัญญา โรงเรียนอนุบาลตระการพืชผล มีการส่งเสริมพัฒนาการด้านสติปัญญาเด็กปฐมวัยที่หลากหลาย ที่มุ่งเน้นให้เด็กปฐมวัยได้พัฒนาทักษะการเรียนรู้ ฝึกการทำงาน และอยู่ร่วมกันเป็นกลุ่ม ทั้งกลุ่มย่อยและกลุ่มใหญ่ และจัดเพื่อมุ่งที่จะฝึกให้เด็กปฐมวัยได้มีโอกาส ฟัง พูด สังเกต คิด แก้ปัญหาใช้เหตุผล และฝึกปฏิบัติ เพื่อให้เกิดความคิดรวบยอดเกี่ยวกับเรื่องที่เรียน โดยจัดกิจกรรมด้วยวิธีต่างๆ ส่งผลให้เด็กปฐมวัยสามารถช่วยเหลือตนเองได้ ไม่เป็นภาระของผู้อื่น ตามลักษณะที่พึงประสงค์และเหมาะสมได้อย่างดีเยี่ยม ส่งผลให้มีพัฒนาการในระยะเวลา สาม ปีย้อนหลัง พบว่าพัฒนาการด้านสติปัญญาในภาพรวมของเด็กปฐมวัย ปี สองพั ห้าร้อยหกสิบสาม มีพัฒนาการด้านสติปัญญา คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสองจุดห้าหก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบหกจุดแปดเจ็ด และปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบหกจุดเก้าห้า ซึ่งสูงกว่าค่าเป้าหมายที่ทางสถานศึกษากำหนดไว้ จากการจัดกิจกรรมทั้ง สี่ ด้านพบว่า ผลการประเมินพัฒนาการเด็กปฐมวัยชั้นอนุบาลปีที่ หนึ่งถึงสาม โดยรวมในระดับดีเยี่ยมทั้ง สี่ ด้าน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยรวมคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสามจุดสี่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยรวมคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบห้าจุดห้าเจ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยรวมคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบห้าจุดเก้าสาม
ต่อไปขอเชิญคณะกรรมการทุกท่านรับชมผลการดำเนินงานในด้านที่สองได้เลยครับ
ด้านที่ สอง การบริหารหลักสูตรและวิชาการ ทางโรงเรียนอนุบาลตระการพืชผล ได้มุ่งจัดการศึกษาระดับปฐมวัยให้มีคุณภาพ โดยได้มุ่งพัฒนาหลักสูตรและงานวิชาการอย่างต่อเนื่อง ดังนี้ การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ทางโรงเรียนได้วิเคราะห์ความต้องการจำเป็นของสถานศึกษา โดยเน้นการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ให้สอดคล้องกับเป้าหมายและวิสัยทัศน์ของสถานศึกษา ตลอดจนการนำหลักสูตรไปใช้ การนิเทศติดตาม การประเมินผลการใช้หลักสูตรอย่างต่อเนื่อง การจัดกิจกรรมเสริมหลักสูตร ทางโรงเรียนได้ส่งเสริมและสนับสนุนให้คณะครู จัดกิจกรรมเสริมหลักสูตรที่เหมาะสม และสอดคล้องกับทิศทางการพัฒนาเด็กประถมวัย ทั้งในห้องเรียนพิเศษ และห้องเรียนปกติ โดยใช้กิจกรรมที่หลากหลาย น่าสนใจและสร้างสรรค์ เพื่อให้เด็กทุกคนได้มีพัฒนาการที่เหมาะสมตามช่วงวัย โดยการพัฒนาสื่อและสิ่งแวดล้อมเพื่อการเรียนรู้ ตลอดจนความปลอดภัย และมีสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการจัดประสบการณ์ รวมไปถึงการจัดระบบการประเมินพัฒนาการของเด็กประถมวัย โดยใช้เครื่องมือที่หลากหลาย มีประสิทธิภาพ และตอบโจทย์การบริหารหลักสูตรและวิชาการ
ต่อไปขอเรียนเชิญคณะกรรมการทุกท่านรับชมผลการดำเนินงานด้านที่สามได้เลยค่ะ
ด้านที่ สาม การบริหารการจัดการ โรงเรียนอนุบาลตระการพืชผล ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม โดยได้กำหนดวิสัยทัศน์เชิงกลยุทธ์ โดยเน้นการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ผู้บริหารโรงเรียนอนุบาลตระการพืชผล เป็นผู้บริหารสถานศึกษาที่มีภาวะผู้นำสูง โดยร่วมกับคณะครูและผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ร่วมกันพัฒนานวัตกรรมการจัดการศึกษาปฐมวัยยุคใหม่สู่ความเป็นเลิศ โดยใช้รูปแบบ เอ ที เค Kids Smart Plus Model เป็นฐาน ส่งผลให้เกิดการพัฒนาองค์กรอย่างเป็นระบบ จัดให้มีระบบดูแลช่วยเหลือและความปลอดภัยของผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง รวมถึงการพัฒนาครู การพัฒนาแหล่งเรียนรู้ อาคารสถานที่ให้เอื้อต่อการจัดประสบการณ์เรียนรู้ โดยเน้นการมีส่วนร่วมทุกภาคส่วน และได้ใช้เทคโนโลยีในการสื่อสาร และการเรียนรู้ทั้งระบบ โดยมีการพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในอย่างต่อเนื่อง ตลอดจนการจัดระบบข้อมูลสารสนเทศให้ทันสมัย ครอบคลุม และนำไปสู่การเผยแผ่ต่อสาธารณชนในรูปแบบที่หลากหลาย ได้แก่ Facebook ไลน์ เว็บไซต์โรงเรียน และช่องทางอื่นๆ
ต่อไปขอเชิญคณะกรรมการทุกท่านรับชมผลการดำเนินงานในด้านที่สี่ได้เลยครับ
ด้านที่ สี่ การจัดประสบการณ์การเรียนรู้ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ ทางโรงเรียนได้ดำเนินการดังนี้ การจัดทำแผนการจัดประสบการณ์ โดยครูได้วิเคราะห์หลักสูตรและวิเคราะห์ข้อมูลเด็กเป็นรายบุคคล แล้วออกแบบการจัดประสบการณ์สอดคล้องกับหลักสูตรสถานศึกษา ด้วยกิจกรรมที่หลากหลายและเหมาะสมกับวัย การจัดประสบการณ์และการจัดการชั้นเรียน ครูจัดประสบการณ์บูรณาการผ่านการเล่นอย่างหลากหลาย เพื่อให้เด็กได้เรียนรู้ผ่านประสาทสัมผัสทั้งห้า ตลอดจนการจัดประสบการณ์ โดยให้เด็กได้เคลื่อนไหว สังเกต ทดลอง และแก้ไขปัญหาด้วยตนเอง และได้ปฏิบัติกิจกรรมแบบร่วมมือ ด้วยวิธีการที่หลากหลายเหมาะสมกับช่วงวัย ทั้งนี้เด็กได้เรียนรู้จากสื่อและแหล่งเรียนรู้ทั้งในและนอกห้องเรียน และมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น การประเมินพัฒนาการของเด็กในชั้นเรียน ครูได้ประเมินพัฒนาการของเด็กเป็นรายบุคคล ด้วยวิธีการและเครื่องมือที่หลากหลาย อย่างเป็นระบบ ครบถ้วน และเป็นปัจจุบัน และได้นำข้อมูลการประเมิน ผลการปรับปรุง แก้ไข และพัฒนาเด็กครบทั้ง สี่ ด้านอย่างต่อเนื่อง การนำผลประเมินพัฒนาการไปใช้ โดยครูนำผลประเมินพัฒนาการไปใช้ประโยชน์ในการวางแผนจัดประสบการณ์ เพื่อพัฒนาคุณภาพเด็กทุกคนครบทุกด้าน ตลอดจนได้ปรับปรุงวิธีการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับศักยภาพของเด็ก และได้รายงานความก้าวหน้าของเด็กให้ผู้ปกครองทราบอย่างต่อเนื่อง
บ๊ายบาย